สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเจ้ารถยนต์ ฟอร์ด Ranger นะครับ Nextgen xlt นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 934,000 บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาท จะมาพร้อมกันทั้งหมด 5 สีนะครับ จะมีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้ผมจะพามาชมรอบคันเลยนะครับ ว่าตัวใหม่เนี้ยเขามีฟังก์ชันออปชันอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็พาชมด้านในด้วยนะครับว่าด้านในเนี่ย นอกจากหน้าจอที่เปลี่ยนไปมีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ที่มาจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาถ้าเป็นรุ่น xlt นะครับ จะเป็นตัวตัดโครเมียมนะครับ มาพร้อมโลโก้ ฟอร์ด นะครับ ใหญ่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนไฟนะครับ ไฟของเขาตอนนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ เต็มระบบแล้วนะครับ แล้วก็มีมาพร้อมไฟ Daylight นะฮะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ความสามารถของเขาคือเวลาเราเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ จะช่วยปรับแสงซ้ายขวานะครับ เพิ่มสมรรถนะในการเลี้ยวให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมเลยครับว่าตัวนี้ผมมีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ ของเลนโซ่นะครับผม ลายนี้เลยนะครับ รัดด้วยยางนะครับ 275 นะครับ 55 R20 ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ ถนนในเมืองนะครับ ถนนนอกเมือง ตัวนี้สามารถวิ่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อมาจากโรงงานเลยนะครับผม ครอบแก้มนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ตัดสีโครเมียมนะครับ เป็นตัวเอกลักษณ์ของ xlt เลย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะมาพร้อมกระจกนะครับ มองหลังแบบนี้เลยนะครับ จะมีไฟเลี้ยวติดมา ตัวกระจกตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับมือจับตัวนี้ก็จะเป็น สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลย บันไดข้างนะครับดีไซน์ใหม่แบบใหม่เลยนะครับ จะเป็นสีดำด้านเป็นดีไซน์นี้เลย เดี๋ยวผมพาชมด้านท้ายต่อนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ Nextgen ทุกรุ่นนะครับเขาจะมีตัวครอบกระบะท้ายมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัว spare เผื่อเราใส่ roll bar นะครับ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไป ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาให้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นชายบันไดด้านข้างนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่รุ่น XLT จะมีตัวชายบันไดด้านข้างเหยียบด้านข้างปีน ข้างกระบะได้เลย ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ XLT รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับผมจะไม่ใช่ไฟ LED เหมือน รุ่นสปอร์ตหรือ Wildtrak นะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับฝาท้าย ตอนนี้จะมีกล้อง มองหลังมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมกล้องมองหลังจะไม่มีนะครับลูกค้าต้องติดเพิ่ม แต่ตัวนี้ก็คือจากโรงงานจะมีกล้องมองหลังมาให้เลยนะครับ เป็นกล้องโลโก้สัญลักษณ์ฟอร์ดตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มือจับนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ จะติดมาตรงฝาท้ายตรงนี้เลยแล้วก็ฝาสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายนะครับ กระบะท้ายก็กว้างกว่าเดิมนะครับผม สามารถบรรทุกของได้เยอะขึ้นนะครับ กันชนท้ายนะครับดีไซน์ใหม่แบบใหม่นะครับ มาพร้อมไฟ2ป้ายทะเบียน ตัวนี้แจ้งก่อนนะครับเป็นตัวธรรมดาที่ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ ถ้าเป็นเพิ่มแพ็กเกจลูกค้าเพิ่มอีก 30,000 บาทนะครับจะมีตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังเข้ามานะครับแล้วก็ระบบช่วยขับต่างๆเข้ามาอีกนะครับ ในมูลค่า 30,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวพาชมด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น กุญแจอัจฉริยะนะครับผมเป็นตัว smart key แล้วนะครับจะไม่ใช่กุญแจแบบเสียบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start เข้ามานะฮะ แล้วก็เปิดปิดไฟนะครับย้ายตำแหน่งลงมาข้างล่างนะครับสามารถเปิดปิดไฟไฟ auto พวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มแสงลดแสง ไฟหน้าไม่ให้แยงตา พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถนะครับปรับ รับโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์ หรือปรับ cruise control ตัวนี้ได้นะครับ หน้าจอ นะครับจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว หน้าจอกลาง 8 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตัว Wireless Charger ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ ในส่วนเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเกียร์ manual นะครับสัญลักษณ์ตัว M นะครับ สามารถ เล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงกระจกนะครับ จะมีตัว USB นะครับ สามารถเชื่อมต่อ เวลาลูกค้าติดกล้องหน้ารถนะครับ จะมี USB เชื่อมให้ด้วย ตัวด้านบนตรงนี้ก็จะมีตัวเก็บแว่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟส่องสว่างแบบ LED ข้อดีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านท้ายนะครับ ตอนนี้ถ้าเริ่มต้นจาก XLT ก็จะมีตัวเป็นแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับแอร์เพิ่มแอร์ลดแอร์จากหน้าจอกลางได้เลยนะครับผม ในส่วนผ้านะครับเบาะผ้านะครับเบาะของเขาตอนนี้จะเป็น เบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับผม ถ้าเป็นเบาะหนังจะเริ่มต้นจากรุ่นสปอร์ต แล้วก็ ตรงขอบประตูตัวนี้จะเป็นบุนุ่มนะครับเป็นหนังบุนุ่มนะครับผม มือจับประตูเปิดประตูเป็นแบบใหม่นะครับ จะไม่ได้เป็นแบบดึงเหมือนรุ่นเก่าแล้วครับตัวนี้สามารถกดแล้วก็ดันออกไปได้เลย ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ลดแรงนะครับในการเปิด ตัวนี้สเปคนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีสเปคเบื้องต้นหรือชุดแต่งนะครับเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะครับได้ชมอีกนะครับว่าคันนี้ได้มีแต่งเพิ่มอะไรอีกนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0847138838 หรือจะทักไลน์ QR Code นะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับหรือช่องทางการติดต่อต่างๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ